เราเนี่ยจะทำขาย ซึ่งต้องบอกว่าในการทำขายเนี่ยเราพยายามทำให้เหมือนบ้านมือหนึ่งที่สุด ก็คือทาสีภายในภายนอกใหม่เก็บรายละเอียดใหม่ทั้งหมด เราเน้นทาเทาเป็นหลักเลยเพราะว่าเทาเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยจะอยู่ได้นานนะครับ เวลาเขาซีดเนี่ยเขาก็จะเป็นเทาอ่อนจากเทาเข้ม จะสังเกตนะครับว่าด้านบนเนี่ยของเราเนี่ยจะใช้เป็นสีอิฐนะครับทาทั้งแถบไปเลย ซึ่งตัดกับด้านล่างจะเป็นสีเทาก็จะเป็น two-tone บนล่างประมาณนี้ บ้านหลังนี้เนี่ยมีความตั้งใจว่าจะ renovate ให้เหมือนบ้านมือหนึ่งมากที่สุด นั่นก็คือไม่ได้ต่อเติมหน้าบ้าน ไม่ได้ต่อเติมหลังบ้าน แล้วก็ภายในเนี่ยให้ทุกอย่างใหม่ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องนะครับที่แบบเราทำการขัดหน้ากระเบื้องแล้ว ไม่ต้องรื้อกระเบื้องออกปูใหม่ ลงยาแนวใหม่ ในส่วนของผนังทำใหม่ทั้งหมดเรียบเนียนกริบ skim สวยงามทำฝ้าใหม่ทั้งหมดนะครับทากันชื้น ทากันเชื้อรา แล้วก็ทาสีจริงทั้งหมดเลยนะครับภายในเนี่ยก็คือบิ้วเป็นสีขาวทั้งหมด มันเหมือนบ้านที่เพิ่งซื้อจากโครงการเลยคุณผู้ชม สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
บ้านหลังนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านที่ผมทำการประมูลมาได้นะ แต่ว่าต้องบอกว่ากรรมซัดกรรมซ้อน คือประมูลได้เสร็จลืมไปโอนนะครับ หลังเนี้ย story มันประมาณเนี้ยลืมไปโอนก็คือเกินกำหนดมาหน่อยนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ไปทำเรื่องที่ศาลนะครับ ขอความเมตตาจากท่านนะครับ แล้วก็ระบุด้วยความจริงใจเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ต่างประเทศ แล้วก็เรื่องของระยะเวลาเนี่ยเราเกินมาแค่ประมาณ 1-2 วันเองนะ ดังนั้นเนี่ยทำเรื่องกันยาวเลยกว่าจะจบกันได้นะครับ ซึ่งในการทำเรื่องคุณผู้ชมจะต้องไปตั้งเรื่องที่ศาลแล้วก็โอ้โหกว่าจะสืบสาวราวเรื่องกันได้ แล้วก็ต้องมีการสืบพยานนัดโจทก์นัดจำเลยมาคุยเรื่องยากมากเลยดังนั้นเนี่ยใครที่ไปประมูลนะครับอยากเกินวันที่กำหนด ผมบอกเลยว่ายากจริง ผมเคยเกินไปอีกหลังนึงนะ อันนั้นเกินไปประมาณ 4 วันโดนริบมัดจำไป150,000จำใจเลยคุณผู้ชมยังไงก็ต้องยอมนะครับเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการเกิดจากความสับเพร่าบางทีเนี่ยประมูลเยอะไปก็เป็นแบบนี้แหละครับ หลังๆนี่ต้องลงแบบ schedule ไว้เลยนะครับ ลง calendar ไว้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะก็คือลงปฏิทินนั่นแหละสำหรับบ้านหลังนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านที่เราเนี่ยประมูลมาได้ แล้วก็ต้องบอกว่าโอนได้เสร็จเรียบร้อย หลังจากโอนได้เนี่ยเดิมทีหลังเนี้ยไม่มีใครอยู่นะครับแต่ว่าบ้านเนี่ยด้วยอายุอานามของมันเนี่ยก็นานแล้วประมาณสัก 9 ปีได้แล้วคุณผู้ชม ซึ่งด้านในเนี่ยนะฮะท่านเจ้าของเดิมเนี่ยมาอยู่แบบน้อยมาก ก็แทบแบบเหมือนไม่มีคนอยู่เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้านในมันก็มีการเสื่อมโทรมตามอายุตามเวลา แต่เราเนี่ยนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าด้านในเนี่ยเรา renovate ไม่เยอะนะแต่ด้านนอกคุณผู้ชมมันก็จะเสื่อมเหมือนทุกหลังเลย เอาเป็นว่าหลังข้างๆเป็นยังไงเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แหละหลังข้างๆของเราประมาณนี้เลยนะฮะสีก็เริ่มหลุดล่อนนะครับทุกอย่างก็เริ่มเก่าลงหมดเลย ดังนั้นเนี่ยสิ่งอะไรที่มันเป็นพวกนี้คุณผู้ชม เป็นสิ่งที่เราต้องทำการ renovate แก้ไขนะอย่างตรงนู้นเนี่ยก็เป็นบ้านของผม ผมทำการปล่อยเช่านะครับสังเกตเป็นหลังคาสีน้ำตาลนะตรงนู้นประมาณ4หลังนะฮะเราก็ปล่อยเช่ามาแล้วประมาณสัก8-9 ปีนะครับทั้งเป็นทั้งเอเจนซี่ด้วยเป็นทั้งซื้อมาปล่อยเช่าด้วยบางทีเราซื้อมาสลับมาขายมาขายไปนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเราสามารถหาเลี้ยงชีพได้กำไรมันอาจจะไม่ได้มากมายอะไรหรอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบ้านหลังนึงเนี่ยเวลาเขาซื้อขายกันเนี่ยก็มีส่วนต่างบ้างถ้าหักค่าโอนหักค่านายหน้าแล้วนะครับก็เหลืออยู่พอสมควรแต่ถ้าทำเป็นอาชีพหลักผมว่าจะค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าใครที่แบบซื้อมาแล้วคุณคิดว่าได้ราคาถูกจริงแล้วคุณก็ทำการ renovate แล้วก็ขายออกเลยอย่างเงี้ยได้เป็นเนื้อเนื้อแต่ถ้าคุณต้องมาเอามาปล่อยเช่าผ่านไป 8-9 ปีผมยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมนะทีนี้หลังนี้เนี่ยที่ผมบอกว่า เราเนี่ยจะทำขายซึ่งต้องบอกว่าในการทำขายเนี่ยเราพยายามทำให้เหมือนบ้านมือหนึ่งที่สุดก็คือทาสีภายในภายนอกใหม่เก็บรายละเอียดใหม่ทั้งหมดแต่ด้วยความต่างนะครับผมเลือกใช้สีเนี่ยที่แตกต่างจากบ้านหลังอื่นถามว่ามันผิดกติกาไหมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นบ้านที่เขายังขายไม่หมดในโครงการนะฮะเขาจะไม่ยอมให้คุณทำอย่างแน่นอนยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ดังๆเลยนะเช่นหลังคาหน้าบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ให้คุณทำด้วยนะถ้าเขายังขายไม่หมดเพราะว่ามันเป็นภาพลักษณ์ของโครงการแต่เมื่อขายหมดแล้วคุณผู้ชมสีบ้านเนี่ยที่แป้นกับผมก็มีนะบางคนเนี่ยทาสีแดงทั้งหลังบางคนเขียวฟ้าสลับเลยบางคนนี่เจ็ดสีเลยนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเราใช้บ้านเฉดเดิมโทนเดิมนะมันก็จะเหมือนแบบแทบไม่มีอะไรแตกต่างเลยผมเคยทาเฉดเดิมโทนเดิมก็คือหลังนู้นนะฮะมันก็จะเหมือนแบบหลังข้างๆทั่วๆไปแต่ถามว่ามัน mood and tone ให้ภาพลักษณ์ในหมู่บ้านดูดีไหมอันนี้ถูกต้องเลยนะครับแต่ทีนี้ หลังอื่นเนี่ยเขาก็ทำกันมาแบบหลายต่อหลายหลังแล้วเราก็เลยเลือกเฉดที่มันเข้มขึ้นหน่อยนะครับอย่างหลังนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเฉดเปลี่ยนสีก็คือให้สีเนี่ยมันออกดูแบบ ดู modern หน่อยนะครับดูเข้มขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะเราใช้2สีในการตัดซึ่งสีพื้นของเราเลยก็คือสีเทานะครับซึ่งเจ้าสีเทาอันนี้เนี่ยจะทำการตัดกับสีอิฐด้านบนนะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยเราทาประมาณนี้ต้องบอกว่าพระเอกของเราเนี่ยนั่นก็คือสีเทานะครับสีเทาเนี่ยเราเน้นทาเทาเป็นหลักเลยเพราะว่าเทาเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยจะอยู่ได้นานนะครับเวลาเขาซีดเนี่ยเขาก็จะเป็นเทาอ่อนจากเทาเข้มอะไรประมาณนี้แต่ถ้าคุณซื้อเทาอ่อนเวลาซีดมันก็จะเป็นสีขาวๆควันบุหรี่มันจะจืดไปเลยมันจะดูไม่สวยนะครับพอมาดูฝั่งนี้คุณผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าด้านบนเนี่ยของเราเนี่ยจะใช้เป็นสีอิฐนะครับทาทั้งแถบไปเลยซึ่งตัดกับด้านล่างจะเป็นสีเทาก็จะเป็น two-tone บนล่างประมาณนี้บัวเราจะใช้เป็นเทาเข้มขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่ผนังเนี่ยเราใช้เทาเข้มเหมือนกันแต่เป็นเข้มที่อ่อนกว่าบัวอะไรประมาณนี้เราจะไม่เลือกที่จะใช้เทาอ่อนเทาอ่อนเนี่ยในการทาเนี่ยบางทีถ้าคุณชอบแบบบ้านที่เป็น mood แบบ มินิมอลหน่อยใช้เป็นเทาอ่อนได้ตัดกับขาวนะครับมันจะดูไม่จืดแต่ถ้าคุณชอบแบบเข้มๆ loft ๆสีแบบนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะฮะอันนี้เคยทาแล้วก็ขายได้เร็วก็เลยใช้สีนี้อีกน่าจะถูกโฉลกกันอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านใน สังเกตด้านนอกก่อนด้านนอกเนี่ยพื้นกระเบื้องเนี่ยผมใช้พื้นกระเบื้องเดิมเลยนะคือไม่อยากรื้อแล้วก็ต้องบอกว่าที่เขาปูมาเนี่ยแข็งแรงเราขูดยาแนวแล้วก็ลงยาแนวใหม่สังเกตสียาแนวไหมขาวจั๊วะเลย <laughs> เดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ด้านในเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ว่าพื้นกระเบื้องของเราเนี่ยนะครับยังใหม่อยู่เราทำการให้ช่างเนี่ยขัดหน้ากระเบื้องใหม่นะครับเพื่อที่จะให้กระเบื้องเนี่ยมันเงาแล้วก็ขูดร่องยาแนวออกใหม่เลยสังเกตร่องยาแนวนะฮะนี่ ขาวสะอาดเลยทั้งหมดเลยนะครับนี่ประมาณนี้ ซึ่งพื้นตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการให้แม่บ้านเนี่ยมาล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำการคลีนนิ่งนะครับเดิมทีเนี่ยเจ้าตัวบ้านหลังนี้เนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของผนังเนี่ยจะมีผนังที่แตกร้าวค่อนข้างเยอะเพราะว่าบ้านที่คนไม่ได้อยู่อาศัยปิดประตูเอาไว้มันจะเป็นเรื่องของความกดอากาศเรื่องของอากาศเรื่องของความชื้นความร้อนจะทำให้ผนังพวกนี้เนี่ยนะครับเกิดปัญหาได้ในอนาคตดังนั้นเนี่ยผนังพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดการแตกร้าวเกิดรอยแยกบ้างนะครับตรงนี้มีหมดเลยแม้กระทั่งรอยเจาะรอยโป๊นะครับเดิมทีเนี่ยก็จะมีรอยเจาะผนังติดโทรทัศน์อะไรพวกนี้นะครับเราก็ทำการเอาน็อตเอาพุออกแล้วก็ทำการ โป๊ขัดเรียบแล้วก็ทาสีนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเรา renovate ใหม่ทั้งหมดเลยด้านบนเนี่ยจะเป็นงานของฝ้างานฝ้าเนี่ยต้องบอกว่าของเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรใช้งานได้ปกติแต่ว่าใช้งานนานๆไปเนี่ยฝ้ามันจะเหลืองจากสีขาวมันจะเริ่มเป็นสีเหลืองนะฮะตรงนี้เราก็ทำการขัดโป๊ skim แล้วก็ทาสีฝ้าใหม่ ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราไม่ได้ทาทับเลยนะเราทารองพื้นก่อนซึ่งเราใช้สีรองพื้นเนี่ยจะเป็นสีที่แบบสามารถใช้งานได้ระยะยาวเพราะว่าถ้าคุณไม่ทารองพื้นเลยนะครับสีพวกนี้มีโอกาสแตกแล้วก็หลุดล่อนได้เนาะผนังพวกนี้เราเก็บรองพื้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทีนี้บางท่านสังเกตว่าบ้านเราเนี่ยดูใหม่หมดนะมองไปด้านบนนะฮะไฟก็ใหม่เห็นนะเปลี่ยนไฟใหม่หมดอะไรใหม่หมดแต่มีสิ่งหนึ่งคุณผู้ชมที่คุณอาจจะต้องพิจารณานะเช่นสวิตช์ไฟพวกนี้เนี่ยสังเกตนะว่าอายุการใช้งานของเขาเนี่ย ใช้งานมานานแต่ การใช้งานเนี่ยไม่ได้มากนะครับหมายถึงว่าใช้งานมานานติดกับตัวบ้านมานานกรอบพวกนี้มันจะเหลืองนะดังนั้นเนี่ยผมเคยลองแล้วให้ช่างเอาไปขัดให้ไปแช่น้ำยาสุดท้ายแล้วพลาสติกก็คือพลาสติกนะฮะผ่านไป 8-9 ปีมันเหลืองอยู่แล้วดังนั้นถ้าอยากให้บ้านใหม่อาจจะต้องเปลี่ยนหน้ากาก สวิตช์ปลั๊กใหม่ทั้งหลังนะคุณผู้ชมนะเนี่ยค่อนข้างจะเก่านิดนึงคุณผู้ชมดูได้เลยนี่ นะฮะเห็นไหม คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันก็ไม่ได้ถูกใช้งานแต่มันก็เสื่อมด้วยตัววัสดุเองนะครับนี่อุปกรณ์ช่าง <laughs> ขอโทษนิดนึงอ่ะทีนี้เดินมาด้านในนิดนึงคุณผู้ชมเป็นห้องน้ำห้องน้ำตรงนี้คุณผู้ชมเป็นห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างนะครับซึ่งต้องบอกว่าโครงการเนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบฝ้าดูดอากาศหรืออะไรนะคือโครงการเนี่ยเมื่อย้อนไป 8-9 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็เป็นห้องน้ำก็คือห้องน้ำไม่ได้แบบใส่ option เสริมอะไรไปมากมายดังนั้นเนี่ยเจ้าห้องน้ำเนี้ยมันจะค่อนข้างอับชื้นนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีที่ระบายอากาศนะครับดังนั้นพวกยาแนวนะครับพวกยาแนวผนังยาแนวพื้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันส่วนมากมันจะขึ้นเชื้อรานะครับฝ้าเนี่ยบางหลังเนี่ยขึ้นเชื้อรานะแต่อันนี้รู้สึกว่าน่าจะไม่มีมั้ง นะครับแต่เราก็ทำการทาสีรองพื้นกันเชื้อราแล้วก็ทาสีจริงทับซึ่งทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับเวลา renovate เนี่ยถ้าคุณอยากให้เหมือนใหม่คุณก็เปลี่ยนไอ้พวกนี้ด้วยฝักบัวเห็นไหมผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยฝักบัวสายชำระนี่คุณผู้ชมเปลี่ยนให้ใหม่หมดสายชำระ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่คนที่มาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาใช้ทุกวันนะครับสายชำระก็ฉีดทุกวันฝักบัวก็อาบทุกวันอะไรที่คนจะต้องจับต้องทุกวันเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนใหม่บ้านจะได้ดูเหมือนใหม่มือหนึ่งเลยนะครับแต่บางอุปกรณ์นะครับไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนก็ได้เช่นสุขภัณฑ์นะไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าพวกนี้เป็นเซรามิกเซรามิกเนี่ยอายุการใช้งานเขาจะนานมากมันจะเหลืองยากมากส่วนมากที่มีปัญหาก็พวกนี้เลยครับขอบยาแนวนะขอบยาแนวขอบซิลิโคนพวกนี้มันจะเหลืองขึ้นเชื้อราบ่อยมากผมทำการขูดออกหมดแล้วก็ทำการลงใหม่นะครับเจ้าสุขภัณฑ์เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากมายล้างทำความสะอาดก็ใหม่แล้วแค่คุณเปลี่ยนยาแนวเนี่ยตามขอบตรงนี้นะครับที่วางสบู่ที่อะไรพวกนี้นะครับเปลี่ยนยาแนวใหม่อะไรใหม่ก็จะดูใหม่เหมือนกันนะหน้างานนี้ยังไม่เสร็จ 100% นะยาแนวเราจะต้องทำการเก็บขอบเก็บอะไรอีกนิดนึงคุณผู้ชมบางทีนะครับต้องบอกว่าเราโดนคอมเมนต์มาจากในวิดีโอค่อนข้างเยอะอันนี้ยังไม่เรียบร้อยอย่างนี้ยังไม่เรียบร้อยก็จะมีคนที่ชอบพิมพ์แบบพิมพ์ตินะเราก็ต้องพยายามอธิบายในวิดีโอนี้ก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวพาไปด้านหลังนิดนึงต้องบอกว่าประตูอันนี้คุณผู้ชมเราทาสีประตูใหม่นะประตูเนี่ยบางชนิดสามารถทาสีได้บางชนิดทาไม่ได้อันนี้ประตูตกนะประกบไม่ได้นะเขาติดวงกบประตูถ้าตกแล้วติดวงกบเนี่ยนะฮะเห็นนะดูง่ายๆติดละนี่แก้ยังไงนี่เลยคุณต้องมาดูที่บานพับส่วนมากมันตกที่บานพับนะฮะบานพับพวกนี้เนี่ยใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยมันจะตกมันจะหลุดออกมาพอตกเสร็จขอบประตูมันก็ตกตามมันจะไม่เข้ากับวงกบบานพับนะฮะดังนั้นตรงนี้แก้ไขไม่ยากเนาะด้านหลังตรงนี้คุณผู้ชมเราทำการทาสีรั้วใหม่ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทำการเทปูนตรงนี้ใหม่นะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเจ้าปูนตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเก่าและขึ้นเชื้อราแล้ว 8-9 ปีอะคุณมันจะไม่เก่าได้ไงเนาะตรงนี้ทาสีผนังใหม่เก็บสกิมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมองไปด้านบนคุณผู้ชมด้านบนเนี่ยเราก็ใช้เป็น two-tone เหมือนกันหน้าหลังหรือจะมองไปบนฝ้าด้านบนเลยสังเกตไหมฝ้าเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยลอกหมดแล้วนะฮะลอกหมดเป็นแถบเลยของเราเนี่ยทำการแก้ใหม่แล้วก็เก็บฝ้าใหม่ด้วยเป็นสีเทานะครับเจ้าทาวน์เฮาส์เนี่ยปัญหามันจะอยู่ตรงนี้แหละเวลาเรา renovate แล้วเพื่อนบ้านไม่ renovate เนี่ยพยายามนะฮะอย่ามองเลยไปจากบ้านเรานะฮะถ้ามองเลยไปมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชม คุณทำใหม่เนี่ยก็เหมือนคุณได้บ้านใหม่เนาะใครที่อยู่ทาวน์เฮาส์ก็คงเข้าใจดีแหละว่าถ้าเพื่อนบ้านเนี่ยซ้ายขวาเก่ามาแล้วเราใหม่อยู่หลังเดียวเนี่ยมันก็รู้สึกมีชีวิตชีวาอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ไม่เคยอยู่ทาวน์เฮาส์ไม่เข้าใจแต่ใครที่เคยอยู่ทาวน์เฮาส์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเพื่อนบ้านนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบติดกันหมดเลยนะแล้วรู้จักกันหมดเลยจะไม่เหมือนบ้านเดี่ยวนะที่แบบบางหลังก็แบบไม่ได้คุยกันอะไรพวกนี้แต่ส่วนบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยเขาจะคุยกันหมดเนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้ารู้ว่าบ้านไหน renovate ใหม่ก็เพื่อนบ้านก็จะพูดกันทั้งซอยอะไรประมาณนี้นะครับเดินขึ้นไปด้านบนคุณผู้ชม ด้านบนเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องของปลวกนิดนึงแต่เป็นเฉพาะบางจุดนะครับส่วนมากเนี่ยทางโครงการเขาจะให้บันไดที่เป็นไม้เนื้ออ่อนจะเป็นไม้พวกแบบไม้ยางพาราไม้ที่แบบโตไวนะครับแต่ เนื้อมันไม่แข็งดังนั้นปลวกจึงชอบกินนะครับปัญหาที่เราเจอก็คือตรงนี้คุณผู้ชมนี่ รอยปลวกที่เจาะนะครับนี่เลย เนี่ยเราต้องทำการโป๊เก็บงาน พอโป๊เก็บงานเสร็จเนี่ยเจ้าบันไดมันเป็นสีแบบนี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงมี2วิธีคือคุณทาสีใหม่ทั้งหมดเลยหรือคุณต้องเอาสีเนี่ยมาเทียบเคียงนะฮะเทียบเคียงยังไงเช่นอันนี้มันเป็นสี ออกเหลืองๆใช่ไหมอันนี้โป๊เสร็จมันก็จะไม่เนียนแล้วนะครับพอไม่เนียนเสร็จคุณต้องมาเก็บสีเก็บอะไรดังนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือช่างแล้ว ต้องบอกว่าถ้าเป็นผมนะฮะผมก็จะทาสีใหม่เพราะว่ามันจะเรียบเนียนนะฮะดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่มุมมองแม้กระทั่งราวจับก็เหมือนกันราวจับเนี่ยนานๆไปเห็นไหม ต่อให้คนใช้หรือไม่ใช้เนี่ยพวกราวจับพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดคราบได้นะครับคราบต่างๆพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราความชื้นต่างๆมีผลหมดเพราะว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนเกือบหมดเลยเนาะ ราวจับบันไดพวกนี้เขาจะใช้พวกกาวตะปูนะครับในการที่จะยึดติดเขาไม่ได้ติดน็อตนะดังนั้นเนี่ยคุณลองจับดูก่อนว่ามันแข็งแรงไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยจับเสร็จดึงออกมาหลุดทั้งยวงก็มีเหมือนกันนะดังนั้นเวลาคุณจะทำบ้านแบบรีโนเวทขายแต่คุณต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าที่ซื้อไปจะเป็นปัญหานะครับ เดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชมด้านในตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะใครมาเห็นก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันเหมือนบ้านใหม่จริงๆเลยผนังทาสีใหม่หมดนะฮะเดิมทีเนี่ยสมมตินะเขาจะมีผ้าม่านอะไรพวกนี้ผมจะทำการ เอาออกเกือบหมดเลยเพราะว่าผ้าม่านพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องค่อนข้างเก่าแล้วนะฮะเราจะทำไงก็ได้ให้มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าเหมือนบ้านใหม่มือหนึ่งนะเพื่อเวลาขายออกเนี่ยคนที่มาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเหมือนซื้อบ้านใหม่ๆจริงมือหนึ่งจริงนะครับมีส่วนไหนบ้างที่ยังไม่เป็นมือหนึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือพวกปลั๊กไฟพวกนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยเราต้องทำการแกะแล้วก็เปลี่ยนออกด้วยนะแต่บางคนบอกว่าอุ้ยมันใช้ได้มันประหยัดแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยเวลาคนมาดูบ้านเนี่ยเขาอาจจะมองว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องใช้ทุกวันน่ะอย่างตรงนี้เนี่ยต้องใช้ทุกวันเปิดปิดไฟห้องนอนใช้ทุกวันเวลาเห็นมันเก่ามันก็รู้สึกแบบ ขัดอารมณ์นิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคต่อมา ประตูเนี่ยเราใช้ประตูเก่าแต่เราทาสีนี่เอามาทาสีให้มันเข้ากันเห็นไหมเป็นสีเดียวกันเลยแต่ต้องบอกก่อนว่าสีประตูเนี่ยนะครับไม่สามารถใช้สีผนังเนี่ยสีน้ำทาได้เสมอไปนะวัสดุบางชนิดอาจจะต้องใช้สีน้ำมันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับหน้างานละกันก็ดูเป็นเคส by เคสไปนะฮะไฟเนี่ยเราเปลี่ยนโคมไฟให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนเป็น LED ประหยัดไฟด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าเราเปลี่ยนใหม่ทั้งหลังนะครับเพื่อที่จะให้งานออกมาเนี่ยดูเรียบหรูดูดีแล้วก็เหมือนบ้านมือหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้หรูอะไรมากมายนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นบ้านมือหนึ่งแล้วกันในราคาที่บ้านมือหนึ่งไม่สามารถเขาเรียกว่าแข่งขันได้แล้วกันต้องบอกว่าในการซื้อบ้านมา renovate เนี่ยเราต้องมีการแข่งขันที่ค่อนข้างจะเป็นให้ลูกค้าเลือกที่มันค่อนข้างได้เปรียบกว่าบ้านมือหนึ่งหลายข้อนะไม่ว่าจะเป็นทั้งราคาไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งทำเลนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นการตัดสินใจให้คนเนี่ยมาซื้อบ้านของคุณเพราะว่าถ้าคุณตั้งราคาเท่ากับเขาทำเลคุณไม่ต่างจากเขานะฮะสภาพแวดล้อมเนี่ยคุณด้อยกว่าเขาแน่นอนเพราะว่าบ้านมือหนึ่งเนี่ย facility สระว่ายน้ำส่วนกลางถนนดีกว่าหมดนะครับสิ่งหนึ่งที่บ้านมือสองแข่งได้ก็คือเรื่องของราคาอันนี้ผมจึงพูดเป็นอันดับแรกเรื่องของ location พูดเป็นอันดับที่2นะครับบางคนบอกว่า location อันดับที่1จริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะตัดสินใจซื้อจริงๆก็คือเขาดูราคาความคุ้มค่าเป็นหลัก location ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ มันไม่ได้แบบเป็นหมู่บ้านที่ต้องติดถนนใหญ่จะต้องแบบ เด่นๆนะฮะบางทีเขาต้องการความเงียบสงบเข้าไปในซอยนิดนึงนะฮะห่างผู้ห่างคนนิดนึงแต่ขอให้มีร้านสะดวกซื้อหาของกินง่ายใกล้ห้างนะครับ ต้องบอกว่าหลังเนี้ยตรงคอนเซปต์หมดเดี๋ยวผมจะไปสรุปข้างล่างให้ฟังมาดูห้องนี้ก่อนห้องนี้นะฮะมีกระจก2ด้านเพราะเป็นบ้านหัวมุมนะซึ่งบ้านหัวมุมแบบมีข้อดีเนาะถ้ากระจกด้านเดียวเนี่ยมองไปข้างหลังคุณผู้ชมมาดู พอมองไปข้างหลังเนี่ยเพื่อนบ้านต่อเติมยังไงเนี่ยคุณก็จะเห็นอย่างนั้นอ่ะ เนาะกล้องออกไป เนี่ยนะเพื่อนบ้านเขาทำโมเนียเพื่อนบ้านเขาทำอย่างนู้นอย่างนี้คือแบบวิวมันไม่ได้แบบสวยขนาดนั้นนะคุณผู้ชมเนี่ยนะ วิวมันไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับ ทีนี้อีกมุมหนึ่งเห็นนะพอเป็นบ้านหลังมุมนี่มีต้นไม้เห็นนะมีสีเขียว นะครับประมาณนี้เนาะ คอนเซปต์ของบ้านหลังมุมเนี่ยข้อได้เปรียบของเขาคือตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยไม่ติดใครแต่ถ้าคุณอยู่หลังกลางเนี่ยนะฮะซ้ายขวาเนี่ยขนาบอยู่แล้วคุณจะทำกิจกรรมอะไรที่ส่งเสียงดังเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าจะรบกวนเพื่อนบ้านพอสมควรเลยเนาะมามุมนี้ก็ต้องบอกว่ามีหน้าต่างออกมองข้างหลังทางเดียวแต่ด้วยสภาพห้องเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยทางโครงการหลายๆโครงการเขาสร้างมาเนี่ยจะเป็นครอบครัวเล็กดังนั้นเนี่ยเจ้า2ห้องนอนตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ย2ห้องนอนไม่ว่าจะซ้ายจะขวาเนี่ยไม่เหมาะกับการนอน2คนเหมาะกับการนอนคนเดียวคือแน่นละเอาตู้เสื้อผ้าไปวางเอาโต๊ะทำงานไปวางคือขยับตัวแทบไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามันได้ประมาณนี้จริงๆสำหรับบ้านทาวน์โฮมปัจจุบันเดินเข้ามาในห้องน้ำชั้น2นะครับต้องบอกว่าฝักบัวแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่สายชำระนี่เปลี่ยนใหม่หมดนะฮะรวมถึงสุขภัณฑ์ด้วยจริงๆอ่ะฝารองนั่งเนี่ยผมคุยกับทาง ทีมงานโฟมแมนแล้วสังเกตไหมฮะพลาสติกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้ากากสวิตช์ไฟปลั๊กไฟเหลืองหมดไม่แม้กระทั่งฝารองนั่งชักโครกก็เหลืองเหมือนกันตรงนี้ราคาประมาณ 1,000 บาทเปลี่ยนใหม่ใสแจ๋วเหมือนได้ของใหม่เลยแต่สุขภัณฑ์ไม่ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแค่ฝารองก็พอนะครับต่อมาอ่างล้างหน้านะครับที่วางสบู่นะพวกนี้อย่างที่ผมบอกเหมือนข้างล่างเลยไม่ต้องเปลี่ยนเลยขูดยานงยาแนวออกนะครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมแต่ถ้าใครบอกว่าอยากเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่อยากเปลี่ยนขนาดใหม่ถ้าคุณเอาเจ้านี้ออกไปแล้วคุณอย่าลืมนะนี่มาดูใกล้ๆพวกโมเสสพวกกระเบื้องเนี่ยนะครับมันเป็นขอบนะครับที่มันเท่ากับหน้าตัดของอ่างล้างหน้าใบนี้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเจ้าอ่างล้างหน้าใบนี้คุณผู้ชมถ้าคุณทำการ เปลี่ยนและให้มันเล็กลง ขอบกระเบื้องคุณก็ต้องแก้ใหม่ ถ้าเปลี่ยนใหญ่ขึ้นได้ไหมได้นะฮะแต่ถ้าเปลี่ยนเล็กลงเนี่ยกระเบื้องที่คุณตัดที่คุณเจาะเนี่ยแก้ใหม่ทั้งแถบเผื่อแก้ยันข้างบนนี้เลยนะดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะเปลี่ยนอะไรก็ได้เพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยมันติดสอยพ่วงตามกันไปหรืออ่างล้างหน้าออกต้องรื้อกระเบื้องด้วยที่เขาชอบพูดกันว่า ทำบ้านไม่รู้จักจบบานปลายประจำต้องพูดอย่างนี้นะ ทำยังไงไม่ให้งบบานปลาย น้อยมากที่งบไม่บานปลายเพราะว่าคนที่ทำบ้านตกแต่งบ้านต่อเติมบ้านมาจากอารมณ์ความรู้สึกล้วนๆเหตุผลเนี่ยบางทีก็เบรกไว้หน่อยแต่เราชอบอ่ะเราอยากใช้เราเห็นเพื่อนใช้เราเห็นคนนั้นใช้คนนี้ใช้อยากมีบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คุณไม่อยากบานปลายผมแนะนำนะคุณจ้างบริษัทที่เป็นมืออาชีพแล้วคุณก็คุยกับเขาให้จบภายในวันเดียวแล้วคุณก็ทำไปทีเดียวไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยจ่ายเท่าไหนได้เท่านั้นจบแน่นอนแต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยเปลี่ยนนัดเปลี่ยนนู่นหน่อยนี่หน่อยเพิ่มเติมไปหน่อย เป็นกันเกือบทุกคนแม้กระทั่งคนรู้จักผมก็เป็นที่ไม่ได้ทำกับผมด้วยนะผมบอกว่าเรารู้ละนิสัยเขาประมาณเนี้ยเราว่าเอ้ยเราแนะนำเพื่อนเราให้รู้จักไปทำกับเจ้าเพื่อนเราไปคุยกันเองนะ สุดท้ายแล้วก็ไปมีปัญหากับช่างหมายถึงว่าไปมีปัญหากับช่างแล้วก็มาปรึกษาเราเหมือนเดิมแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่เราแนะนำไปข้างต้นนั่นแหละเพราะว่าเรารู้แล้วว่าคุณเนี่ยประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะตีกรอบให้ตัวเองตีกรอบให้ช่างมันจะได้ไม่บานปลายนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังที่ข้างล่างนะครับว่าทำบ้านมือหนึ่งยังไงให้ขายง่ายแล้วก็ต้องบอกว่าพอได้กำไรเป็นค่ากับข้าว รับชมรับฟังด้านล่างได้เลยครับ ขอสรุปคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีความตั้งใจว่าจะรีโนเวทให้เหมือนบ้านมือหนึ่งมากที่สุดนั่นก็คือไม่ได้ต่อเติมหน้าบ้านไม่ได้ต่อเติมหลังบ้านแล้วก็ภายในเนี่ยให้ทุกอย่างใหม่ที่สุดไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องนะครับที่แบบเราทำการขัดหน้ากระเบื้องแล้วไม่ต้องรื้อกระเบื้องออกปูใหม่ลงยาแนวใหม่ในส่วนของผนังทำใหม่ทั้งหมดเรียบเนียนกิฟสกิมสวยงามทำฝ้าใหม่ทั้งหมดนะครับทากันชื้นทากันเชื้อราแล้วก็ทาสีจริงทั้งหมดเลยนะครับภายในเนี่ยก็คือบิ้วเป็นสีขาวทั้งหมด มันเหมือนบ้านที่เพิ่งซื้อจากโครงการเลยคุณผู้ชม แต่ส่วนภายนอกนะครับ เราเลือกใช้สีที่มีความต่างจากหลังอื่น นั่นก็คือเราเลือกสีที่มันเข้มกว่าเดิมนิดนึง เพื่อที่จะให้มันมีความแตกต่างนะครับ ก่อนจะทาสีเข้มเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเราต้องทำการทาสีรองพื้นก่อน ซึ่งเจ้าสีรองพื้นเนี่ยจะมีส่วนผสมในการที่จะให้สีใหม่เนี่ยยึดเกาะกับผนังเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณเนี่ยไม่ทาสีรองพื้นเลย ผนังพวกนี้นะครับเวลาใช้ไปนานๆ มันก็จะลอกจะล่อนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสีที่เลือกใช้ก็ต้องเป็นสีที่มีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างนานนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้า 10 ปีบวกยิ่งดีนะ ซึ่งสีพวกนี้เนี่ยในการเลือก mood and tone เนี่ยเราก็ควรเลือกที่จะ ให้มันไม่หลากหลายจนเกินไป ส่วนมากผมก็แนะนำว่าเป็น two tone แต่ถ้าคุณอยากได้ 3 สีอีกสีหนึ่งอ่ะอาจจะต้องแบบทานิดหน่อยไม่ต้องมากมายอะไร เช่นหลังนี้นะครับ อย่างหลังนี้นะครับที่ผมทาเนี่ยเราเลือกใช้สีอิฐ ใช้สีเทาเข้ม แล้วก็ใช้สีเทาเข้มกว่า สีเทาเข้มทาผนังสักส่วนใหญ่ สีเทาเข้มกว่าทาบัวที่ตัดกันออกไป แล้วก็สีอิฐเราใช้เป็นในส่วนของทาเพื่อที่จะตัดกับสีเทาเข้มที่เราทา ก็ประมาณนี้แล้วกัน ให้เลือกใช้ two tone แต่ถ้าคุณจะตัดเข้มมาอีกนิดนึงก็เป็น 3 สี แต่ถ้าเป็น 4 สี 5 สีไม่แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าทำแบบนี้คนส่วนมากเขาจะดูเหมือนว่าเฮ้ยฉันได้บ้านใหม่ๆ ไม่เคยมีคนอยู่เลย แล้วก็ต้องบอกว่าขายง่ายด้วย เพราะว่าบ้านใหม่ๆเนี่ยนะฮะที่ยังไม่ได้ต่อเติมเนี่ยที่ขายง่ายเพราะว่าในส่วนของการขายออกไปเนี่ยลูกค้าบางท่านก็ชอบเอาไปต่อเติมเอง ชอบสไตล์การต่อเติมที่ไม่เหมือนกับคนอื่นอะไรประมาณนี้ซึ่งตรงนี้ก็มีหลายเหตุผลที่อาจจะเป็นการตัดสินใจของลูกค้านะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าบ้านเดิมๆพวกนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจะขายง่ายในกลุ่มที่คนที่เขาชอบบ้านมือหนึ่งใหม่ๆ แต่ทำเลดี อย่างโครงการนี้ติดกับเซ็นทรัลศาลายา คือรั้วเขาชนกับเซ็นทรัลเลยคุณผู้ชม คือติดเซ็นทรัล0 เมตรอะเอาว่าปีนข้ามรั้วเข้าไปเซ็นทรัลได้ แต่คงไม่มีใครปีน ปั่นจักรยานไปได้ เดินไปได้ <laughs> นะครับ แล้วก็ในโครงการนี้นะครับมีคนที่เช่าอยู่ที่เนี่ยค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะไปทำงานที่เซ็นทรัลนะเราก็ปล่อยเช่ามาสักพักเนื้อแหละ แล้วก็พอแบบเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคระดับหนึ่ง ดังนั้นใครที่กำลังทำบ้าน renovate ขายนะครับ ดูคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ในการตัดสินใจเนาะ แต่ส่วนที่ใครอยากจะต่อเติมบ้านนะครับ สามารถ add ไลน์มาด้านล่างตรงนี้ได้เลย เราสามารถไป renovate ให้คุณเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือจะต่อเติมหลังคาหน้าบ้านหลังบ้านได้หมดเลย ลูกค้าบางท่านเขาก็ชอบการต่อเติมหลังคาหน้าบ้านนะ แต่การต่อเติมนะครับมันก็มีหลายรูปแบบ บางท่านก็แบบต่อเติมแบบประหยัดเลยนะครับ เอาเป็นหลังคาแบบที่ผมเคยทำเมื่อ 8-9 ปีที่แล้ว แต่ถ้าใครชอบแบบ modern ก็ตีกรอบเหล็กล้อมรอบทำให้เป็นสไตล์ loft อย่างตรงเนี้ยทำเป็นหลังคา modern อ่ะสวย เพราะว่าเหล็กดำด้านเนี่ยมาแล้ว โครงสร้างอะไรมันเหมาะกับการทาสีดำด้านอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกัน บ้านเลขที่นี้เลยมาดูกันได้นะครับ อยู่หลังเซ็นทรัลศาลายา ซึ่งหลาย ๆ คนอยากจะทราบราคาขายนะครับ หลังนี้เนี่ยเราจะขายอยู่ที่ 2,190,000 บาทนะครับ อันนี้รวมทุกอย่างเลยนะ ค่าโอนออกให้หมดเลยนะครับ ยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ หลังเซ็นทรัลศาลายาหลังนี้ประมาณ 25 ตารางวาได้ บวกลบนิดหน่อยแล้วกัน ผมจำตัวเลขแน่ชัดไม่ได้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ